ນິທານເລື່ອງ ນາງຕາนี การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกอันเงียบสงบ มีต้นกล้วยตานีขึ้นเรียงรายกันอยู่มากมาย ภายในต้นกล้วยต้นหนึ่ง มีนางตานีชื่อว่าบุษบาอาศัยอยู่ นางเป็นวิญญาณสาวสวย สวมชุดสีเขียวอ่อน ใบหน้าหมดจดราวเทพธิดา แต่มีข้อแม้ว่าเธอจะปรากฏตัวให้เห็นเฉพาะในยามค่ำคืนเท่านั้นวันหนึ่ง มีชายหนุ่มชาวบ้านชื่อขุนทนง เดินเข้าป่ามาตัดไม้เพื่อนำไปสร้างบ้าน ขณะที่เขาเดินผ่านกอของต้นกล้วยตานี สายลมเย็นยะเยือกพัดมาเบาๆ และเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นเหตุใดจึงเข้าป่าเพียงลำพัง ดึกดื่นเช่นนี้ไม่กลัวหรือขุนทนงหันไปมอง และต้องตกตะลึงเมื่อเห็นหญิงสาวงามยืนอยู่ใต้เงาใบกล้วย นางคือบุษบา นางตานีแห่งป่าลึก แม้จะหวาดกลัวในตอนแรก แต่เมื่อได้พูดคุยกัน ขุนทนงก็รู้ว่านางไม่ได้มีเจตนาร้าย กลับมีน้ำใจดี และช่วยแนะนำเส้นทางออกจากป่าให้เขาวันเวลาผ่านไป ขุนทนงมักจะมาเยือนป่าตานีบ่อยขึ้น เพื่อพบกับบุษบา ทั้งสองพูดคุยและสนิทสนมกันมากขึ้น จนก่อเกิดเป็นความรักอันบริสุทธิ์ ทว่ารักระหว่างมนุษย์และวิญญาณเป็นสิ่งที่ยากจะลงเอยด้วยความสุขวันหนึ่ง มีชายหนุ่มอีกคนชื่อ ขุนดำรง ผู้ซึ่งริษยาในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ได้ล่วงรู้ความลับของบุษบา
ว่านางเป็นผีนางตานี
เขาจึงนำเรื่องไปบอกชาวบ้าน และยุยงให้พวกเขาหวาดกลัว ชาวบ้านจึงพากันมาตัดต้นกล้วยตานีจนหมดสิ้น หวังจะกำจัดบุษบาให้หายไปจากป่าเมื่อบุษบาถูกทำลายที่สิงสถิต นางก็อ่อนแรงและจางหายไปต่อหน้าต่อตาของขุนทนง ชายหนุ่มพยายามร้องเรียกนาง แต่ก็ไร้ผล บุษบาหายไปตลอดกาล ทิ้งไว้เพียงสายลมแผ่วเบาที่พัดผ่านราวกับเสียงกระซิบอำลาขุนทนงเสียใจอย่างที่สุด นับจากวันนั้นเขาไม่เคยกลับไปที่ป่าตานีอีกเลย แต่ทุกค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เขามักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในสายลมข้าจะเฝ้ามองท่านเสมอต่อต่อต่อนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักที่บริสุทธิ์อาจก้าวข้ามขีดจำกัดของเผ่าพันธุ์ แต่กฎของธรรมชาตินั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และบางครั้งความหวาดกลัวในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ อาจทำให้เราทำลายสิ่งที่งดงามไปโดยไม่ฝากช่องบ่าวทองดำ channel ด้วยนะครับ